สวัสดีค่ะ เรามาดูคำทำนายดวงชะตาของปี 2560 กันนะคะ
ราศีสิงห์คือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 15 สิงหาคม ถึง 14 กันยายน ด้านความรัก เดือนมกราคม ถ้าไม่รักใครหรือมีรักแต่ยังไม่ได้เลือกหลายราย เป็นบุคคลที่มีรถไฟเข้าออกหลายรางหลายขบวน ต้องระวังสับรางให้ดี ถ้ามีครอบครัวแล้วจะมีปัญหานี้ด้วยเหมือนกัน เดือนกุมภาพันธ์ อาจพลัดพรากหรือห่างไกลคนรัก คู่ครองจะไม่ได้รับความพอใจในบ้านหรือครอบครัว คู่รัก คู่ลับ คู่มั่น คู่สมรส เจ็บไข้ได้ป่วย แยกกันอยู่หรือแยกห้องนอน เดือนมีนาคม จะพบรักหรือได้แต่งงานกับผู้ที่ท่านเลือกเอง ท่านไม่ควรร่วมทุนหรือร่วมกิจการใดๆกับคนที่ไม่หรือเคยมีประวัติผ่านเรื่องรักมาแล้ว เดือนเมษายน เริ่มเข้าสู่จังหวะที่รักก้าวหน้า ตั้งแต่สงกรานต์ไปแล้ว ท่านต้องระวังให้ดี โดยเฉพาะท่านที่มีรักมากกว่าหนึ่ง จะมีปัญหายุ่งยากทำให้ปวดหัว เครียด เดือนพฤษภาคม ท่านยังไม่คู่ จะมีจังหวะ หรือโอกาสพบรัก มีโอกาสตกลงปลงใจกับใครคนหนึ่ง ท่านที่มีคู่รักจองจับกันแล้ว มีโอกาสลงเอยในเรื่องความรัก เดือนมิถุนายน ความรักอาจทำให้ท่านอึดอัดใจ หรือเป็นทุกข์กังวลบ้าง เพราะฉะนั้นอย่าไปใส่ใจให้มากเกินไป แบ่งเวลาไปใส่ใจในเรื่องการเรียนและการงานบ้าง เดือนกรกฎาคม มีเรื่องยุ่งใจ จากความรักไม่เว้นแต่ละวัน ดังนั้นเรื่องรักอย่าเพิ่งให้ความสำคัญมากนัก ถ้าต้องเลือกรักระหว่างงานกับความรัก ขอให้เลือกงานไว้ก่อน เดือนสิงหาคม คนรัก คู่ลับ คู่มั่น คู่ครอง เข้ามามีบทบาทในทางดีกับการเงิน ช่วยเหลือเกื้อกูลกันดีในเรื่องงาน ท่านที่ยังไม่มีใคร ปลายเดือนอาจพบเจอคนที่ถูกใจ เดือนกันยายน อาจถูกตาถูกใจกับมิตรสหาย ที่เคยเป็นพี่เพื่อนเลื่อนมาเป็นคู่รัก คู่ใคร่ บางท่านอาจสะดุดใจรักกับเพื่อนบ้าน หรือเพื่อนร่วมฟลอร์ ความรักเดียวกันจะสานต่อความสัมพันธ์อันน่าชื่นใจ เดือนตุลาคม รักยังคงมีปัญหาที่ยังตัดสินใจไม่ได้ ค้างคาใจ ขอให้ท่านให้ความสำคัญเรื่องนี้น้อยที่สุด ขอให้กาลเวลาช่วยตัดสิน อีกไม่นานก็จะรู้จะเห็นถึงทางออกที่ถูก เดือนพฤศจิกายน ใครที่ยังไม่มีคู่ ช่วงอย่าเพิ่งใส่ใจเรื่องรักเลย ปล่อยให้ผ่านไปอีกจังหวะหนึ่งจะดีกว่า ถ้าถือความรักเป็นเรื่องสำคัญท่านจะผิดหวัง หรือเจ็บปวดเสียมากกว่า เดือนธันวาคม สัปดาห์แรก เรื่องยุ่งยากจากความรักยังมีอยู่ แต่ตั้งแต่สัปดาห์ที่2ชีวิตคู่ชีวิตรัก ของสดชื่นรื่นรม ด้านการงาน เดือนมกราคม มีงานเข้ามามากขึ้น ต้องทำ คิด พูด เขียนมากมาย ผู้ใหญ่ก็ดูห่างๆออกไป ผู้น้อยหรือเพื่อนร่วมงานทีมงานก็ไม่กล้าแสดงท่าที และความเห็นใจด้วยกลัวเกรงบารมีท่าน เดือนกุมภาพันธ์ มีความสำเร็จเกิดขึ้น มีโอกาสรุ่งเรืองก้าวหน้า โดยเฉพาะท่านที่เปลี่ยนแปลงการงาน การลาออกมีโอกาสเกิดขึ้นในช่วงนี้ ท่านจะประสบความสำเร็จได้งานใหม่ แต่ต้องไปเริ่มชีวิตใหม่ๆด้วยเช่นกัน เดือนมีนาคม งานมีปัญหาที่เกิดจากบริวาร ปัญหาซึ่งเกิดจากคนรอบข้าง จะทำให้ท่านท้อใจ แต่อย่าถอย เพราะปัญหาอุปสรรคคือบารมีที่จะทำให้ท่านประสบความสำเร็จ เดือนเมษายน จะประสบความสำเร็จในเรื่องการงานเป็นอย่างดี ผู้ใหญ่สนับสนุนส่งเสริม ตำแหน่งการงานมั่นคงขึ้น เป็นความสนุกท่ามกลางความยุ่งยากเก่าๆ เดือนพฤษภาคม งานเข้ามามากมาย จนท่านรู้สึกเป็นภาระ มีอุปสรรคหนักๆ เข้ามาท้าทาย ไม่ควรวิ่งเต้นโยกย้ายหน้าที่การงาน ถ้าท่านยังไม่อยากหนีเสือปะจระเข้ เดือนมิถุนายน การติดต่อซื้อขายทางไกล หรือสั่งซื้อโดยไม่เห็นสินค้าจะมีเรื่องยุ่งยากตามมาภายหลัง เป็นงานที่ท่านควรหลีกเลี่ยง อย่าได้ไปก้าวก่ายงานของผู้อื่น โดยเฉพาะอย่างยิ่งในเรื่องเกี่ยวกับเงินทอง เดือนกรกฎาคม ระวังปัญหาทางงาน ซึ่งเกิดจากเอกสาร ขั้นตอนตามกฎหมาย การงานจะล่าช้า สิ่งที่ตกปากรับคำ ทำสัญญากันไว้จะคลาดเคลื่อน เปลี่ยนแปลง ควรรัดกุมในเรื่องต่างๆ มิฉะนั้นท่านจะเสียเปรียบหรือเกิดความยุ่งยากภายหลัง เดือนสิงหาคม ผลงานที่ปรากฏในช่วงนี้ได้รับความเชื่อถือไว้วางใจจากผู้ที่เกี่ยวข้องมีชื่อเสียงปรากฏ ได้ใกล้ชิดกับบุคคลระดับหัวหน้า หรือระดับผู้อำนวยการ โดยเฉพาะกับบุคคลเพศชาย ซึ่งมีบทบาทอย่างยิ่งต่อความสำเร็จทางการงาน เดือนกันยายน ธุรกิจการงานโดยทั่วไปยังหนัก เป็นงานที่ต้องใช้สติปัญญา อุดมการณ์ต้องอดทนอดกลั้นเป็นพิเศษ เพราะงานจะไม่จบลงง่ายๆ ต้องใช้เวลามากมายเกินแผนการที่วางไว้ เดือนตุลาคม การเดินทางใกล้ไกลประสบความสำเร็จ ปัญหาการงานจากอุปสรรคที่เกิดมาก่อนหน้านี้ จะถูกคลี่คลายจากการติดต่อ การเจรจา จะช่วยแบ่งเบาปัญหาอุปสรรคจากการทำงาน เดือนพฤศจิกายน ที่ทำงานมีระเบียบใหม่ๆออกมา ซึ่งไม่มีผลดี หรือเสียโดยตรงกับท่านนัก เพียงแต่ต้องเปลี่ยนแปลงพฤติกรรมและวิธีการทำงานบ้าง เดือนธันวาคม ท่านมีคนช่วยทำงานมากขึ้น แต่งานก็ยังคงเท่าเดิม หรือน้อยกว่าเดิม งานจึงไม่ใช่ภาระหน้าที่หลักสำหรับท่าน ภาระหนักอยู่ที่การจัดงานให้เหมาะกับคนที่มีอยู่ ด้านการเงิน เดือนมกราคม เรื่องรายได้ยังไม่ทำให้สบายใจมากนัก ความยุ่งยากในเรื่องเงินทุนหรือหลักทรัพย์จะเพิ่มขึ้น ทางรั่วไหลมีเพิ่มจากปกติค่อนข้างมาก เดือนกุมภาพันธ์ จะได้รับผลประโยชน์ของท่านที่ติดตัวอยู่ในมือของผู้อื่น เงินที่ได้จะล่าช้ากว่ากำหนด หรือได้ไม่เต็มจำนวนตามหลักการหักหัวคิว มีค่าใช้จ่ายสูง โดยความเต็มใจ หรือหน้าใหญ่ใจกว้าง จมไม่ลงของท่าน จ่ายเงินเพราะความรักเป็นปฐมสาเหตุ เดือนมีนาคม จะพบช่องทางทำมาหากินที่มีรายได้เพิ่มขึ้น ตามฐานานุรูป รายได้สูงขึ้นโดยสุจริต ผลงานเก่าๆที่ทำไว้ และเงียบหายไปนั้น กลับมาอำนวยผลประโยชน์ให้เป็นจังหวะ ที่การเงินกำลังหมุนดีขึ้น เดือนเมษายน ญาติ มิตร เพื่อนฝูง ซึ่งมีฐานะดีกว่า จะมาขอยืมเงินสด หรือนำของมีค่ามาขายให้ เพราะเข้าใจว่าท่านมีเงินมากพอ ซึ่งทำให้ท่านอึดอัดใจเป็นอันมาก จะซื้อไว้ก็ไม่มีเงิน จะไม่ซื้อก็เกรงใจและเสียดายของ เดือนพฤษภาคม ได้ลาภที่ญาติมิตรผู้ร่วมงานเป็นผู้นำมาให้โดยทางตรงและทางอ้อม ระวังการลงทุน อย่านำเงินสดที่ออมไว้มาลงทุนชนิดทุ่มสุดตัว เทกระเป๋าไม่ควรเสี่ยงโชคหรือเล่นการพนันใดๆ เดือนมิถุนายน ได้ลาภจากบริวารบุตรหลาน หรือคนรับใช้ในบ้าน นำมาให้โดยอ้อมหรือโดยตรง ราวกลางเดือนได้รับเงินสดก้อนหนึ่ง แต่ท่านต้องระวังจะถูกขโมยทรัพย์สิน หรือเสียเงินซื้อของที่ท่านไม่ต้องการด้วย เดือนกรกฎาคม แม้ตัวเลขยอดเงินในบัญชีของท่านสูงขึ้น มากอย่างเห็นได้ชัด ฐานะทางการเงินสูงขึ้น แต่ก็ยังต้องดำเนินชีวิต อย่างปกติต่อไป มีรายได้พิเศษเฉพาะเดือนนี้ก้อนหนึ่งไม่มากนัก เดือนสิงหาคม รายได้พิเศษกลายเป็นรายได้ประจำ ได้ผลตอบแทนเป็นเงินสดก้อนใหญ่ก้อนหนึ่ง และมีค่าใช้จ่ายที่ท่านไม่เต็มใจเพิ่มเข้ามาด้วย จะได้ลาภลอยจากสถานที่เก่าๆ วัดวาอาราม หรือศาสนสถาน เดือนกันยายน ได้ลาภเป็นทองรูปพรรณ หรือเครื่องเพชรเครื่องพลอยมีค่า ท่านมีเงินใช้อย่างสะดวกสบาย แต่ก็มีเคราะห์ไม่ดีเกี่ยวกับการเงิน คือทำเงินหายโดยไร้ร่องรอยหรือถูกขโมย ขโมยไปอย่างลึกลับ เดือนตุลาคม ดวงโชคดีเกี่ยวกับที่อยู่อสังหาริมทรัพย์ หลักทรัพย์ ได้รับความสนับสนุนช่วยเหลือจากเครือญาติ ได้เครื่องประดับ สิ่งสวยงามเข้าบ้าน ทั้งนี้โดยไม่มีปัญหาเรื่องการเงินใช้จ่ายในชีวิตประจำวัน เดือนพฤศจิกายน จะเดือดร้อนจากการกู้ยืมเงิน หรือให้กู้ยืม ต้องระวังรอบคอบเรื่องการจับจ่ายใช้เงินทอง เป็นหนี้เพราะสตรีหรือมิตรต่างเพศ ลูกหนี้หนีหนี้ เจ้าหนี้เร่งรัดหนี้สินจนแทบตั้งตัวไม่ติด เดือนธันวาคม มีโชคหลายครั้ง ได้โชคบ่อยๆ ถ้าจะให้ดีควรมีหุ้นส่วน ให้คนรัก คู่ครอง มิตรต่างเพศที่มีอาวุโส เข้ามามีบทบาทช่วยเหลือจะยิ่งดีขึ้น มีรายจ่ายจร รายจ่ายจุกจิก หลายรายการ รวมแล้วก็เป็นเงินไม่น้อย ด้านความสัมพันธ์กับบุคคลอื่น เดือนมกราคม ระวังปัญหาอันเกิดจากญาติสนิท มิตรสหาย เพื่อนฝูง อุปสรรคที่เกิดจากการเดินทางกับเพื่อนร่วมงาน อย่าไว้ใจให้ใครทำงานแทนเป็นอันขาด เพราะจะเกิดความผิดพลาดที่ต้องไปรับผิดชอบ เดือนกุมภาพันธ์ มีโอกาสพบเพื่อนต่างเพศ ที่ไม่ใช่คนรัก จากการเดินทางใกล้ไกล มีเกณฑ์จะได้พบคนถูกชะตา แสวงหาสัจธรรมร่วมกัน มีงานที่ต้องพัวพันกับชนต่างด้าว ต่างชาติ ต่างภาษา เดือนมีนาคม มีโอกาสได้ใกล้ชิดกับศาสนาตามลัทธิ ความนับถือของท่าน มีการขัดแย้งไม่พึงใจกับเพื่อนร่วมงาน ที่เคยใกล้ชิด มองท่านด้วยสายตาหวาดระแวง หรือลดความน่าเชื่อถือลงบ้าง เดือนเมษายน ผู้ใหญ่สนับสนุน ส่งเสริมให้ทำงานที่เป็นผลดีแก่ท่านในทางอ้อม หรือโดยระยะยาว ตำแหน่งหน้าที่การงานกำลังมั่นคงขึ้น จะมีเหตุทำให้ท่านเหินห่างจากญาติมิตรไปบ้างเป็นบางระยะเวลาสั้นๆ เดือนพฤษภาคม ภาระงานจะทำให้ต้องพบปะผู้คนทั้งหน้าใหม่หน้าเก่า มีโอกาสถูกตำหนิหรือถูกวิจารณ์ซึ่งหน้าอย่างรุนแรง โทสะของท่านจะรุนแรงมาก และง่ายแม้ในยามสนุกสนานก็อาจมีเรื่องวิวาทบาดหมาง เดือนมิถุนายน จะมีเรื่องทะเลาะโต้เถียงกับพนักงานของบริษัท ห้างสรรพสินค้าเป็นเรื่องเล็กๆ แต่มีคนสนใจท่านมากเกินไป จะมีปัญหาความสัมพันธ์กับมิตรสหาย มิตรภาพที่เคยหมางใจกันอยู่ ภายในจะปรากฏออกมาเป็นผลลบรุนแรง เดือนกรกฎาคม หุ้นส่วนคู่ครอง คู่สัญญา ยังมีความสัมพันธ์สนับสนุนท่านดี เจ้านายก็ยังมีเมตตาให้ความช่วยเหลือ ระวังเพื่อนฝูง คนใกล้ชิดจะสร้างปัญหา เดือนสิงหาคม อาจต้องแยกตัวหรือทำงานแบบเก็บตัวไม่เปิดเผย มีเหตุให้เกี่ยวข้องกับคนเจ็บ คนป่วย หรือท่านเองชีวิตเงียบเหงา ต้องเข้าไปหลบพักอยู่ในสถานพยาบาล ไม่ค่อยได้ติดต่อกับผู้คน เดือนกันยายน ท่านจะมีการติดต่อเกี่ยวข้องกับญาติมิตรมากขึ้น ระวังคำพูด คำเจรจา จะมีการเข้าใจผิดหรือขัดคอ ทะเลาะวิวาทกันด้วยเรื่องที่ไม่เป็นเรื่อง เดือนตุลาคม มีการติดต่อกับนักวิชาการหรือชาวต่างชาติ เกี่ยวข้องกับสื่อทุกรูปแบบอยู่ไม่ติดที่ ไม่ติดสำนักงาน ต้องเดินทางไปโน่นไปอยู่เสมอ มีความสัมพันธ์กับคนหลายระดับ เดือนพฤศจิกายน ญาติมิตรที่เป็นคนดีมีศีลธรรม และจากกันไปนาน หรืออยู่ห่างไกลจะไปมาหาสู่บ่อยครั้ง เพื่อนสนิทที่เคยคบกันอยู่บางคน จะเหินห่างไปโดยไม่มีเหตุผล เดือนธันวาคม ควรติดต่อระลึกถึงความสัมพันธ์ระหว่างเครือญาติ ญาติสนิท มิตรสหาย ตลอดจนบุคคลที่ควรเคารพ จะก้าวหน้าในเรื่องการงานและการหารายได้ได้เป็นอย่างดี ด้านอุบัติเหตุ เคราะห์ภัย อันตราย สุขภาพ เดือนมกราคม ปัญหาสุขภาพ ให้ระวังระบบที่เกี่ยวข้องกับกระดูก ปัญหาที่เกี่ยวข้องกับเท้า ท่านจะมีเคราะห์ภัยอันตรายอันเกิดจากการไปเที่ยวกับคนแปลกหน้า หรือในที่แปลกถิ่น ไม่มีใครรู้จักท่านโดยลำพัง เดือนกุมภาพันธ์ การเดินทางไม่เป็นผลดีเลยกับท่าน ปัญหาสุขภาพที่เกิดขึ้นนั้น เป็นเรื่องที่เกิดจากการทำงานหนักเกินกว่าเหตุ พักผ่อนไม่พอ เหนื่อยกาย เหนื่อยใจ และความเครียด ส่วนอุบัติเหตุ ควรระมัดระวังไว้บ้าง เพราะท่านจะมีการเดินทางในช่วงเดือนนี้หลายครั้งหลายหน เดือนมีนาคม จะมีเคราะห์ปัญหา อุปสรรคน้อยใหญ่บ่อยครั้งทยอยเข้ามา ราวกับลูกคลื่น คู่มั่น คู่รัก คู่สมรส จะเจ็บไข้ได้ป่วยด้วยอาการที่ไม่รุนแรงนัก การเดินทางด้วยพาหนะของคนอื่น ไม่ปลอดภัย ขอให้ระวัง ไม่ควรยืมรถราอาวุธของคนอื่นไปใช้ เดือนเมษายน ระวังภัยที่จะคุกคาม กระเป๋าเงินให้มาก จะพบแต่เหล่ามิจฉาชีพที่จ้องผลาญ จ้องทำลายทรัพย์ของท่าน ระวังภัยจากอาหารแปลกๆ อาหารรสจัด อาหารหมักดอง รวมทั้งสุราเมรัยไว้ด้วย เดือนพฤษภาคม ยังต้องระวังเรื่องอาหาร การบริโภคอาหารรสร้อนแรง รสจัดจะทำให้ท่านระบบย่อยอาหารปั่นป่วน มีอาการอักเสบเจ็บคอ เหงือกบวม เคราะห์ภัยมีเหตุมาจากเรื่องวัตถุ เงินทอง ไม่ควรพกเงินของมีค่ามากมายเกินเหตุ เดือนมิถุนายน คนที่ท่านรัก มีเกณฑ์เจ็บป่วยหรือเกิดอุบัติเหตุ เป็นเหตุให้เข้ารักษาตัวในโรงพยาบาล อาจต้องใช้เงินและเวลาในการรักษา ซึ่งนับเป็นเคราะห์ร้ายอย่างหนึ่งของท่านด้วย ท่านมีเกณฑ์ถูกขโมยแม้ของไม่มากนัก จะมีเรื่องยุ่งยากหากติดต่อซื้อขายทางไกล หรือสั่งซื้อของโดยไม่เห็นสินค้า เดือนกรกฎาคม ดวงของท่านมีเกณฑ์เกี่ยวข้องกับการเจ็บไข้ได้ป่วย หรือเข้าสถานพยาบาล ตัวท่านเองมีดวงป่วยไข้ อ่อนเพลีย ระบบโลหิต สายตา และหัวใจ อาจเกิดอาการผิดปกติบางอย่าง สายตาพร่ามัวไม่แจ่มใส ถ้าอวัยวะดังกล่าวผิดปกติ ควรเข้ารับการตรวจเช็คบ้าง บุคคลใกล้ชิด ญาติมิตรสนิทเพศชาย จะเกิดอาการป่วยไข้ เดือนสิงหาคม ระวังการป่วยไข้จากสิ่งแปลกปลอม การติดเชื้อ สิ่งเสพติด มีโรคสมัยใหม่ที่ยังไม่มีชื่อเป็นภาษาไทย หมอก็วินิจฉัยโรคไม่ถูก ความสัมพันธ์กับญาติพี่น้อง เพื่อนบ้าน คนซอยเดียวกัน หรือฟลอร์เดียวกัน ยังไม่ค่อยสงบ ส่อเค้าวิวาทบาดหมาง ถึงใช้กำลังต่อกัน หนักหน่อยก็อาจทำร้ายกันถึงโรงพัก เดือนกันยายน อาจเปลี่ยนแปลงปรวนแปรของอารมณ์ จะมีผลถึงระบบการย่อยอาหารเกิดปั่นป่วนไม่ปกติ หากมีแผลอยู่แล้วอาการจะกำเริบลุกลาม ระวังโรคกระเพาะอาหารอักเสบ ลำไส้อักเสบมาก่อกวน ให้ระวังอุบัติเหตุ จะมาจากการขับขี่ยวดยาน เดือนตุลาคม เด็กเล็กบุตรหลาน มีเกณฑ์ได้รับเคราะห์ภัยจากอุบัติเหตุ หรือถูกทำร้าย อาจถูกทำร้ายโดยบุคคลใกล้ชิดของเด็ก ทำให้ท่านเสียใจและร้อนใจ ตัวท่านเองจะเดือดร้อนเพราะเข้าไปยุ่งเกี่ยวกับการพนัน ในรูปแบบใดรูปแบบหนึ่ง เดือนพฤศจิกายน จะเดือดร้อนหนัก เพราะเรื่องรักๆใคร่ๆ รักใครชอบใคร ก็จะมีศัตรูเข้ามาผจญ หรือถึงกับทำร้าย ไม่ควรไว้วางใจสุขภาพ จะเจ็บป่วยเพราะโรคทางความรัก โรคเพศสัมพันธ์ จะมาประชิดรุกรานท่าน เดือนธันวาคม ควรระวังอาการไข้ ปวดหัว ตัวร้อน และอาการอักเสบทั้งหลาย จะมารุกรานท่าน โรคเกี่ยวกับปาก เหงือก ฟัน ต่อมทอนซิล จะมารบกวนท่าน โรคจากการมีเพศสัมพันธ์ก็ยังคงอยู่ เดินทางตามลำพัง จะไม่ได้รับความสะดวก อาจถูกทำอันตรายหรือข่มเหงรังแก